สวัสดีเจ้า นี่ช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า อันนี้สูบน้ำสระนี่ เอากุ้งเอาป๋าไปขายนะเจ้า นะเจ้า <laughs> คนลงก็ลงไป คนตี้จะถ่ายวิดีโอก็ถ่ายติ๊กๆ เนาะ ชาวไร่ชาวนา ชาวสวนก็จะเอี้ยเนาะ นะเจ้า สาวเฟิร์นหื้อผ่อธรรมชาตินะเจ้า หลังจากฝนตกวาหายแล้ว ท้องฟ้าก็แจ่มใสน้อยๆ มัวน้อยๆ นะเจ้า ท้องฟ้า ท้องฟ้านักขนาด ดูก้อนเมฆนะ งามงามนะ ท้องฟ้า วิวงามนะเจ้า เจ้า ได้ก่อปี้ น้องก่ำลังจะเถิงมานะเจ้า เถิงมาก็ถ่ายวิดีโอเลย ทันถ่ายวิดีโอพอดีเลยนะเจ้า ก็จะถ่ายบ้านสวนหื้อผ่อนะเจ้า นี่ก็ลูกหมาน้อยโหน่ง หมาน้อยโหน่งยังบ่สุกเตื้อตรงนี้ น้องมาเถิงก็ถ่ายเลย บ่ถ้ายั้ง บ่ถ้ารอนะ เจ้า หมาน้อยโหน่งก็ยังมีอยู่ สุกยังนี่ บ่หันอะหยัง บ่หันอะหยังปี้ บ่หันป๋ากะ สูบมาได้ สูบตั้งแต่ตะคืน เจ้า ได้ก่อป๋าฮะ ป๋าฮะกุ้ง ได้กะ อ๋อ พอรู้ โอ้ เนี่ยเจ้า เอาลูกป๋ากับลูกกุ้งอะเจ้า เอาไปป่อยในกระชัง สูบสระหื้อน้ำมันแห้ง เนี่ยเจ้า น้ำตื้นละ เดี๋ยวสาวเฟิร์นว่าจะลงอยู่ ถ่ายวิดีโอแล้วก่อน ลุยไปตวย บ่ได้เอาขากล้องมา ถ้าเอาขากล้องมาก็ โอ้ จะลงสบายเลย นี่เจ้า ก็เสียชีวิตชนบทม่วนๆ นะเจ้า ท้องฟ้า ฝนก็จะตกแหมแล้วนี่ ช่วงบ่าย สาวเฟิร์นบ่หื้อดูหยัง อยู่นี่ มันดูในน้ำ เขางมป๋ากั๋น สาวเฟิร์นเพิ่งจะมา มาเถิงทีหลังก็ถ่ายยูทูบไปแล้ว ถ่ายวิดีโอนี่แหละ ผ่อก่อน ถ้ามันม่วนเดี๋ยวสาวเฟิร์นก็จะลง รอหื้อมันแห้งแหมหน้อย ตังบน ตังบนเปิ้นมันเป๋นขี้เปอะแล้วนั่นน่ะ เจ้า เดี๋ยวรอตรงนี้แห้งแล้ว เดี๋ยวสาวเฟิร์นจะลง เจ้า วิวธรรมดา ธรรมชาติ วิวภูเขา ท้องฟ้า เจ้า ต้นผลไม้ เดินไปเอาหยังสิ เอาหยังเหรอ เอาคุ โอ้ แดดเริ่มออกแล้วเว้ย แดดเริ่มออกแล้ว มีแฮงเอานั่นตักเนาะ ตักเอาหยังหั้น เอาป๋ากะ ป๋าน้อยกะ ป๋าน้อยหูกุ้ง เสียงท่อก็ดังดีดี สาวเฟิร์นจะหื้อผ่อนะเจ้า อันนี้เป๋นมุม อันนี้นี่เขาตักป๋า เดี๋ยวสาวเฟิร์นจะหื้อผ่อไอ้ปลูกองุ่น นี่เจ้าองุ่น อันนี้โรงองุ่น องุ่นมาปลูกสองต้นละ นี่เจ้า ต้นองุ่น นะเจ้า ต้นองุ่นสองต้น เอาองุ่นมาลง นี่ ใจ๊โครงเหล็ก ใจ๊มุ้ง ทำโรงมันนะเจ้า นี่ โรงองุ่น นี่เปิ้นก็จะเป๋นดอกไม้นะเจ้า นี่ก็หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่ง เนี่ยเจ้า สาวเฟิร์นจะพามาผ่อบ้านสวนนะเจ้า ผ่อนักก็ได้ก่ายแล้วก็เนาะ <laughs> อย่าเป๋นก่ายสาวเฟิร์นแต่เนอะเจ้า นี่หันก่อนนี่เจ้า หน่อไม้ฝรั่งก่ำลังขึ้น เนี่ย สาวเฟิร์นมาตะกี้ เพิ่งกลับ กลับมาสาวเฟิร์นก็ถ่ายคลิปเลย มาผ่อว่าตี้บ้านไปขนาดไหนแล้วนะเจ้า นะเจ้า ก็เพาะอันนี้กั๋นเนี่ย เพาะต้นดอกไม้ เนี่ยเจ้า ดอกลิลลี่ เขาขายแล้วเขาก็เอาพันธุ์มา ซื้อพันธุ์มา แล้วก็เอาขาย เอาดอกมันขายไหว้พระ เป๋นดอกลิลลี่นะเจ้า เนี่ย ดอกลิลลี่ตังนั้นเลยมุมนี้ ก็สาวเฟิร์นก็มาจ้วยทันได้น้อยเดียว ว่าจะถ่ายคลิปลงยูทูบ มาบ่ตันแหละ ก็สาวเฟิร์นก็มีก๋านมีงานเนาะ ก็มาบ่ทัน ถ่ายเอาตี้มันทันนั่นน่ะ ตี้บ่ทันก็บ่ถ่ายมันเนาะ <laughs> เนี่ยเจ้า ก็เป๋นดอกไม้ดอกลิลลี่ อันนี้ก็เป๋นเม็ดผัก เนี่ยเจ้า เดี๋ยวมันใหญ่ก็จะเอาไปขยาย เอาไปปลูกขยายไปนะเจ้า เนี่ย ตรงเนี้ยมันร่มรื่นสดชื่น สาวเฟิร์นชอบ จ้วยกั๋นนะ สามปี้น้อง เนี่ย บางวันมาทันก็ได้จ้วย บางวันมาบ่ทันก็กลับมาก็ ปี้ก็เยียะแล้วแหละ เนี่ยเจ้า มุมดอกไม้ อันนี้มุมดอกไม้ ก็เอาไว้ขายนะเจ้า อันนั้นดอกลิลลี่ เอาไว้ขาย ขายหื้อเขาไหว้พระ เขาก็จะซื้อไหว้พระนะเจ้า ดอกลิลลี่ ดอกมันจะสวยงามขนาดนะเจ้า เนี่ย สาวเฟิร์นก็เพิ่งมาถึง มาถึงก็ถ่ายเลยละ ถ่ายยูทูบเลยเนาะ <laughs> ก็เอี้ย ชีวิตชนบท ธรรมดาปกติมันนะเจ้า เจ้า คลิปนี้สาวเฟิร์นก็ขอจบเต้าอี้ก่อนนะเจ้า ก็จะใดก็ขอหื้อกดติดตามช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาสักหนึ่งช่องนะเจ้า อันนี้จะเป๋นมุมดอกไม้นะเจ้า นะเจ้า ก็หลายมุมนะเจ้า ปุ้นสะ เดี๋ยวบ่น้อยสาวเฟิร์นก็จะไปลงงมป๋าปุ้นนะเจ้า เต้าอี้นะเจ้า ขอบคุณเจ้าตี้รับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า จะใดก็กดติดตาม กดไลก์หื้อสาวเฟิร์นสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า